ตุ๋ยกระเทาะออกดิ
ถอยหลังมาลูก
กูนี่หว่า
ลูก
เอกได้
เอกได้
มีลูกแก้วเปล่าไม่มีด้วย
ยังไงก็ได้เอาได้ไหม
นี่เขาซ้อมมาอย่างดี
เคาะเลย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ย
ไกลกว่าเดิมอีก
เฮ้ยลูกที่ผมซื้อนะครับลูกที่ผมซื้อมาแล้ว
ผมซื้อด้วยผมซื้อ
โอ้ซื้อด้วย
โดนโดนหกสิบแล้ววะ
ได้ได้
ได้สามร้อยเลย ได้ได้สามร้อยเลย
พี่ตุ๋ยใจเย็น
ได้ได้สามร้อย
กลัวไม่เคยเล่นเปตอง
เฮ้ยขาเยอะด้วย
เลยแล้ว
เนี่ยขา
ไม่เอาไม่เอาแล้ว
ไอ้พี่ตุ๋ยไม่ได้แล้วนี่หยิบไปแล้ว
ตุ๋ยอยากกระเทาะน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกพี่ตุ๋ยออก
ไอ้คู่นี้วางแผนดีเว้ย
ไม่ไกลแน่ๆลูกเนี้ย
ถ้าได้ได้คุ้มอ่ะ
อยากเล่นปืนลงมา
ใครก็ได้เตะลูกกูเข้าไปที
ทำไม่เล่นก็คือ
ไอ้มุ้ยมุ้ย
อย่างนั้นแหละ
พี่ตุ๋ย